มาอัปเดตงานบ้านแฝดหลังนี้กันครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมงานมาอัปเดตงานบ้านแฝดหลังนี้นะครับ นี่บ้านหลังนี้เราทำออเดอร์ลูกค้านะครับ บ้านหลังนี้เราจะไปส่งที่อำเภอนาแกนะครับนี่ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดนะครับ เป็นบ้านงานไม้จริงเลยนะครับ งานจะเป็นงานผนังลูกฟักเลย งานไม้จริงทั้งหลังเลยนะครับ โอ้ดูทุกคน งานไม้สวยๆเลยเดี๋ยวนี้ผมพามาชมว่างานบ้านไม้เก่าผนังลูกฟักของเรานะครับ ไม้ที่เราได้ไม้ที่เราทำมามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับนี่สำหรับบ้านแฝดหลังนี้นะครับ เป็นบ้านขนาดหน้ากว้าง7.50 เมตรลึกลงไป 6 เมตรนะครับ มี 2 ห้องนอนนะครับ หลังนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับผมงานจะเป็นงานไม้เก่านะครับ เป็นพวกไม้เนื้อแข็งรวมเลยนะ แล้วก็ผนังจะเป็นผนังลูกฟัก เข้าริมเซาะริมทุกตัวแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้โหดูงานไม้ขนาดนี้เรายังไม่ได้ขัดเรายังไม่ได้โป๊ลงสีนะครับนี่ งานไม้เนียบๆเลยนี่ดูซิว่าเราใช้ไม้ดีไหมนะครับ รับรองว่าไม่มีปลวกไม่มีมอดแน่นอนคัดไม้อย่างดีนะครับ นี่ โอ้โหดูงานลูกฟักสวยๆเลย อันนี้ก็งานก็เสร็จไปประมาณ 70% แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จริงๆแล้วเรามีนัดส่งในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ ประมาณกลางๆเดือนนี้แหละประมาณ 20 กว่าๆเรามีนัดส่งนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะอีกไม่กี่วันนะครับ น่าจะเสร็จ 100% เนาะโอ้โหดูงานไม้สวยๆเลยเป็นไม้รวมเลยนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งรวมที่เราคัดมาอย่างดีนะฮะแต่ว่าหลังนี้เราจะไปยกสูงนะ จริงๆแล้วลูกค้า ตอนแรกสั่งไม่ได้ยกสูง แต่ว่าลูกค้าขอปรับแบบเนาะว่าอยากไปยกสูง ตอนนี้ก็ทำการบิ้วกันอยู่เนาะภายในก็กรุเป็นไม้จริงทั้งหมดนะครับ เป็นงานไม้เก่างานไม้จริงเลย อันนี้ก็กำลังทำการก็อาจจะดูรกๆอยู่เนาะเพราะว่าช่างกำลังทำงานอยู่ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งโซนเหมือนเป็นศาลาเป็นระเบียงหน้าบ้านนะ มีม้านั่งนั่งพักหน้าบ้านได้นะครับ มีศาลาด้านหน้านะกุไม้จริงทั้งหมดเลยเนาะมีศาลาด้านหน้า ป่ะเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไป ดูบนตัวบ้านกันว่าภายในบ้านมีห้องอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ เนี่ยขึ้นมาบนตัวบ้านตรงนี้จะเป็นในส่วนของศาลาหน้าบ้านเนาะก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ด้านบนก็กรุเป็นไม้จริงเป็นฝ้าตัดอกสูงๆงานไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวก็ใส่ระบบไฟให้เรียบร้อยนะอันนี้ไม่ต้องห่วงนี่หย่อนสายไว้ให้ อันนี้ก็จะมีม้านั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับม้านั่งอันนี้เราก็จะออกแบบแบบแนวโค้งๆม้านั่งใหญ่ๆฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นโซนห้องนอนเล็กเนาะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซนหน้าห้องเล็กฝั่งนู้นเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ นี่ ไป นี่ก็จะ ตัวนี้นะครับทางเชื่อมตัวนี้เห็นหลายคนถามมานะว่า ถ้าเป็นแบบนี้ฝนก็ร่วงลง ฝนก็ตกลงมากลางบ้านนะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะใส่รางน้ำให้นะเดี๋ยวเราใส่รางน้ำให้นะครับ ตรงกลางใส่รางน้ำให้ตรงนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างห้องนอนเล็กกับห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนเล็กขนาด3 คูณ 3 เมตรนะครับนี่ดูภายใน ชุดประตูหน้าต่างเป็นบานเลื่อนบานสไลด์ทั้งหมดนะครับงานพื้นยังไม่ได้ขัดเนาะเดี๋ยวลงรอขัดลงสี ห้องนอนขนาด3 คูณ 3 เมตร ฝ้าภายในเป็นฝ้าไม้เป็นฝ้าหลุมแบบนี้เลยนะครับ เป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลย นี่ภายนอกภายในเป็นงานไม้จริงสวยๆแบบนี้เลย ฝ้าตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้เนาะ ฝั่งนี้ห้องนี้ก็จะเป็นแบบมีหน้าต่างโล่งๆกระจกนะครับ เป็นห้องรับรองห้องนอนเล็กได้สบายๆเลย ออกมาข้างหน้าก็จะมีในส่วนม้านั่งตรงนี้ เดินไปดูห้องนอนใหญ่กันนะครับ อันนี้จะเป็นทางเชื่อมระหว่างบ้านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของโซนศาลานั่งเล่นหน้าบ้านนะครับเนี่ยตรงหน้าห้องนอนเล็ก ซ้ายมือของเราตรงนี้จะเป็นหน้าห้องนอนใหญ่ หน้าห้องนอนใหญ่ตรงนี้ช่างกำลังทำม้านั่งอยู่นะครับ ม้านั่งเป็นรูปตัว L ฝั่งนี้ ก็จะมีม้านั่งด้านหน้าได้นะ ข้างบนเราก็กรุฝ้าให้เรียบร้อยเป็นฝ้าไม้หมดเลยนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นชุดบานเลื่อนคู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ช่างกำลังทำม้านั่งอยู่นะครับ ภายในก็กำลังกรุนะครับกำลังกรุภายในอยู่กำลังตกแต่งกันอยู่ ก็อาจจะดูรกๆหน่อยเนาะ ห้องนอนใหญ่ขนาดหน้ากว้าง 3 เมตร ลึกลงไป4เมตร50เลยนะครับ ภายในตกแต่งเป็นงานไม้นะครับ เป็นงานไม้จริงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตกแต่งลวดลายทำเป็นฝ้าหลุม มีหน้าต่างรอบบ้านเป็นชุดบานเลื่อนทั้งหมดเลยนะครับ นี่อู้ดูงานไม้ อันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด 100% นะครับ นี่เดี๋ยวต้องไล่เก็บรายละเอียดก็น่าจะออกมาสวยงามนะครับ ถ้างานเสร็จแล้ว เดี๋ยวอันนี้หลังนี้จะเอาไปยกสูงนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูว่าถ้าเอาไปส่งแล้วไปยกสูงแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็นะครับสำหรับถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะครับ บ้านหลังนี้ทางร้านเราขายในราคา 450,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร 0934968035 ได้เลยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ